จึงพบเรือลำอื่นค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
นี่คือ ปลากระเบนนะครับ
ครับเราเป็นเรือจับปลากระเบนเกาะฮึกซันครับ
อ๋อ พวกเราไปด้วยได้ไหมครับ
ไปดูกันเหรอครับ
ครับ
เรือจับปลากระเบนเหนื่อยนะ
ไม่เป็นไรครับ
จะแสดงการจับปลากระเบนที่เครื่องค้นหาทำไม่ได้ให้ดู ให้เห็นพลังจากประสบการณ์ 30 ปี ฮันเตอร์ชินดงระยอนเสาอากาศปลากระเบนแห่งทะเลมอกโพ ทีมงานโคดีฮันเตอร์ได้ขึ้นเรือไปอย่างปลอดภัยค่ะ
เอาออกเดินทาง
เอาละค่ะออกเดินทางเลย ผ่านคลื่นน้ำทะเลและในที่สุดก็ออกไปหาปลากระเบนค่ะ แต่ในขณะที่เรือเคลื่อนออกไปอย่างน่ากลัว
แม่มเสื้อสั้นดีอยู่นะ
เรือกลับไม่ละเลย
ดูจากที่เตรียมตัวแล้วไปอีกหน่อยจะถึงไหมครับ
ประมาณ6-7 ชั่วโมงนะครับ
6-7 ชั่วโมงแล้วครับ
ใช่ครับ
คุณลุงคะจับปลากระเบนมากี่ปีแล้วคะ2 ปีเหรอคะ
No.